ตีไม่ได้นี่หว่า อุ้ย
ไว้ทีครับ เย็นเย็น กูถอยหลังมา เดี๋ยวเพิ่มค่อยตักเดี๋ยวผมตักให้ เดี๋ยวช่วย
แม่งดูดเบาๆเลยอะ
เออเฮียใจเย็นเดี๋ยว จัดไป ก่อนกลับ
ถ่ายปะวะถ่ายเอ้า ถ่ายถ่าย
โอ้
ดูดเบาๆเลย โอ้ยเหยื่อคาปาก <laughs> โอ้ยเทมาเพื่อน มาถือกล้องเลย
มันดูโคตรเบาเลยตัวเนี้ย
เออดูดเบาๆเลย
ทะลุแซม ทะลุกระโหลกเลย
ไหนโอ้โหตัวนี้แผลสวย ทะลุกะโหลกนะครับ เหยื่อแซดเอ้ยสีส้ม นี่ครับชะโดดำเนิน แซดเอ้ยสีส้ม รอดแล้ว โอเคเดี๋ยวปล่อยไป
แซม ดับว่ะ
มันมันไม่ใช่ดับมันไอ้นี่ มัน หน้าจอมันแค่นี้เฉย เฮ้ยถ่ายรูปไอ้รามโถ แหมที่ตัวเองไม่ลืมนะที่กูลืม
ปลาฉลาม
เอาปลาเป้าน้อง
เอาปลาเปล่า เอาทำอะไรอ่ะ โอ้ตัวมันเล็กอยู่ปล่อยมันให้มันโตก่อน เดี๋ยวพี่
ไม่แกงจริงเปล่า
เอาไปให้แม่ทำ
ไม่ใช่เอาไปทิ้งขว้างนะ อ่าพี่ให้
พี่พี่ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
แซดเอ้ย
แซดเอ้ย
แซมระวังระวังแซมเป๋า
เออรู้แล้วแล้วใส่อะไรกลับอ่ะ
ผมก็ใส่เนี่ย
มีถุงเปล่า
ใส่ได้เปล่า
ใส่ไม่ได้ ปล่อยไว้ หยอกหยอก <laughs> เจอเจ้าถิ่นเจอเจ้าถิ่น ถ่ายอยู่ปะเนี่ยเออ
ฮะ
ฮะ พี่อยู่ทุ่มแบน
อยู่ภูเก็ต
ทะลุถุงเนี้ยทะลุ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแซมแป๊บนึง
อะ
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้กล้องกูนี่แหละ
ที่หอยแม่งตัวเล็กแล้วอ่ะ
นี่ไงมันอยู่ไกลเนี่ยอ่ะ เออ
เอออย่างเงี้ยพอพอดูใหญ่หน่อย เออ เออ
ไม่อยู่เว้ย
ได้ป่ะถุงเนี้ย ใส่ได้ถุงนั้นแหละระวังมันดิ้นจับเป็นเปล่าปากมันแหลมนะเว้ยไอ้แซมมันจับเป็นเปล่าเด็กอ่ะ
ตัวเล็กอย่าไปทิ้งนะ ฮะ หลวงปากไม่ได้นะ มันกัดนะ รู้เปล่า
อันนี้อันนี้ชะโดค่ะใช่
ชะโดชะโด
ไม่ใช่ช่อนนะกินเปล่า
กินเปล่าไม่กินพี่จะได้ปล่อย กินเนาะโอเค ระวังกระโดดลงน้ำ
ผมไอ้ผมช่วย
จับดิ
ไอ้ผมช่วยไอ้ผมช่วยกันจับไปดิ
ยังกลัวเลย
เอาเอาหัวมันใส่ถุงไปก่อนเออหัวมันใส่ถุงไปก่อนเออ รอดปะเนี่ยตัวเล็ก
เออ
ถุงทะลุเปล่า เออโอเค มัดถุงแล้วก็วางไว้โอเคครับสวัสดีครับ
ผมครับ
มืดแล้วกลับบ้านได้แล้ว บ้านอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ข้างในนี่ครับ
อ่าโอเคบ๊ายบาย
ครับ พี่มาอีกป่ะครับ
ฮะ
พี่มาอีกป่ะ